เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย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  โดนโอ้ครับไปครับไปครับไปถึงไม่ถึง วิ่งบอกว่า วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โดน มา ไอ้นี่น่าจะสักสามสี่ วันนี้ไม่ได้ออกมาตกสปิวนะครับแต่จะมาเล่น อะไรที่ไม่ได้ตกไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ก็สาดเลือดไปแล้วนะครับวันนี้ เรียกปลาเข้ามาหน่อย ไม่ได้มาตกนานแล้วครับสำหรับการตกชะโดด้วยเหยื่อสดนะ ก็มันแล้วแต่ฤดูกาลนะครับในการตกชะโดด้วยเหยื่อสดนะ ก็ช่วงนี้น้ำมันเริ่มลงแล้วก็น้ำนิ่งแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะพอจะตกกันได้แล้วแหละสำหรับการตกชะโดด้วยเหยื่อสดนะครับ อุปกรณ์ก็นี่ครับ คันตันนะ ตัวนี้ รอกเบอร์ สี่พัน นะครับเมนยี่สิบห้าชุดใส่หน้าเป็นสลิงซื้อจากร้านค้ามานะ เป็นเบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับสลิงก็เบอร์ สลิงก็ห้าสิบปอนด์นะ ส่วนอีกคันนะครับวันนี้เล่นสองคันนะไม่ได้เล่นคันเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เป็นชุด ตกปลาหน้าดินสมัยผมตกปลาครั้งแรกเลยนะครับ ซื้อมา <laughs> แบบสุ่มๆซื้อมาครับอยากตกปลาก็เลยซื้อมานะเป็นคันหกฟุตเนี่ยครับคัน รุ่นบุกเบิกของผมเลยในการตกปลานะ รอกเป็นรอกสปีดเบอร์สองพันนะครับ เมนยี่ห้าชิ่งหน้าเป็นสลิงชุดเดียวกับเมื่อกี้นะครับห้าสิบปอนด์เบ็ดเบอร์สิบสี่เหมือนกัน เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยถ่ายอะไรให้ดูนะกลัวติดเหลืองครับเพราะ สีสันค่อนข้างจะเด้าใจเกิน ก็จะเป็นอกไก่แช่เลือดนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยไปแล้วสักพักนะครับ เดี๋ยวมาเกี่ยวเบ็ดแล้วก็ตกกันดีกว่าจะตกเป็นสองจุดนะครับตรงกลางที่เราอ่อยไปทีหนึ่งกับตรงริมตลิ่งคันหนึ่งนะ อ่า ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้จะได้ผลไหมหรือจะไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ถือมาลองเทสดูแล้วกันนะครับสำหรับการตกชะโดด้วยเหยื่อสดที่นี่นะ ทิ้งห่างไปหลายปีแล้วครับประมาณเกือบสองปีแล้วแหละที่ไม่ได้มาตกนะ ก็มาลองดูสักทีแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ตามลุ้นนะครับ มาดูไม้แรกกันนะครับ เริ่มจากคันสั้นก่อนแล้วกัน ก็จะเล่นระยะสักห้าหกเมตรจากตลิ่งนะ ประมาณนี้นะ ไม่ได้เล่นไกลนะครับ เหมือนเดิมนะ ตกชะโดเหยื่อสดนะครับหน้าดิน ก็จะเปิดหน้าลอกทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เอาสายมาเกี่ยวกับขวดไว้นะ ขวดดึงล้มก็ ส่งสายแล้วก็สักสามทีแล้วก็วัดนะครับ ประมาณนี้ คันนี้ก็จะ ถอยไกลหน่อยนะ เกือบเกือบกลางคลองไปนะครับ เลยกลางคลองไปนิดนึงนะ มันดีนะดึงสายกัดทันไม่งั้นจะไปยันนู่นเลย <laughs> ไม่ได้ ตวัดเบ็ดเหวี่ยงไกลๆอย่างนี้นานแล้วนะ ขอโทษด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมเปิดหน้าลอกทิ้งไว้ไหมครับเกี่ยวกับขวด มันดึงขวดล้มก็ปล่อยสายส่งสายสักสามทีแล้วก็วัดส่วนนะ โอเคลุยกันครับ มาเปลี่ยนแผนหน่อยครับ เดี๋ยวตีข้ามไปฝั่งนู้นนะ ใส่ตะกั่วลงไปหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนน้ำพัดนะ เพราะน้ำมันก็ไม่ถือว่าจะนิ่งเนื่องอะไรครับ ค่อนข้างจะไหลหน่อยๆใส่ตะกั่วไว้ดีกว่านะครับ ก็จะใส่ลูกที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะตะกั่ว ลอกเหมือนเดิม ลากไป ลมค่อนข้างจะแรงด้วยเนี่ย เฮ้ยเอาละเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยโดนโอ้ได้ครับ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  หลุดงานกันเลย น่าจะส่งสายมากกว่านี้นะเนี่ย ส่งไม่พอนะ ส่งสายน้อยไปหน่อย มีตัวอยู่ฝั่งนู้นน่ะ มาแล้วเดี๋ยวส่งสายก่อน อย่างเงียบนะเว้ย ดูก่อนนะครับสายตึงไม่ตึง วิ่งบอกว่า วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โดน ติดติด ตายเว้ย สนุก มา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  มา มาดิมาดิเอาสิ สิ เอาสิ สวัสดี มา ไซนี้น่าจะสักสามสี่ จับไปลังขึ้น ไอ้ไอ้ เขาเขาอย่างนี้ไม่หลุดหรอก เสร็จ โอน ได้แล้ว น้องหยิบสวิงพี่หน่อย ครับ เฮ้ยลุ้นตั้งนาน โอ้แม่งใส่กิโลเนี่ย เออ โอ้โห อาจจะได้ครับ มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ดูกันดีกว่า ไซส์น่าจะกิโลเนาะ สามขึ้นแหละครับ เดี๋ยวต้องชั่งน้ำหนักดูนะ เอาเดียตาชั่งมาด้วยนะครับ ติดตรงนี้เลยครับ เข้ามุมปากพอดีเลย <laughs> คันนี้ตีข้ามไปฝั่งนู้นนะ ไม่ได้ตีมาฝั่งนี้นะครับ ปลากินฝั่งนู้นจริงอย่างที่คิดเลย โอ้ <laughs> เดี๋ยวกัน <laughs> ยังดิ้นอยู่วะ โอ้ยังดิ้นอยู่มาเอ้ หนักอยู่วะห้าโลมั้ง เย็นแล้วนะครับได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้ถือว่ารอดแห้วนะ นางตกไปสักสามสี่ชั่วโมงนะครับ อ่าสามชั่วโมงแรกเนี่ยเงียบกิ๊บ พอเปลี่ยนไปตีฝั่งนู้นนะครับ นั่งรอประมาณสักครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงก็มาเลยนะครับ ไซส์สี่นะตัวนี้ โอ้ เฮ้ยจับอุ้มหน่อยดิแม่จะดิ้นเลยเว้ย เออ ดิ้นโดดเตะ การนี้นะครับชะโด ตัวแรกในรอบหลายปีนะครับประมาณสักสองปีได้นะครับในสุดก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับหมายนี้คลองลำปลาทิว โดนแน่มึงวันนี้ โอเคครับอ่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่าอาจจะไปตกสปิวที่ไหนสักแห่งหรือไม่ก็ นึกครึ้มอะไรขึ้นมาอาจจะมา ชะโดเหยื่อสดเหมือนเดิมนะครับ เราเจอกันครับผมสวัสดีครับ